วันนี้เราก็มากันที่คำชะโนด จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ คำชะโนด วังนาคินทร์ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ครับและที่นี่ก็จะมีการให้รับบัตรคิวเพื่อเข้าไปสู่เกาะคำชะโนดนะครับ ซึ่งในวันที่เราไปวันนี้นะครับ คิวไม่เยอะนะครับเรารับบัตรคิวแต่เราไม่ต้องรอคิวนะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ
มารับเลยครับ
บรรยากาศภายในนะครับก็มีของขายมีอาหารมีน้ำดื่มแล้วก็ขนมมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็จะมีลอตเตอรี่ขาย เต็มไปหมด
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละคือการใบ้ไปในตัว
ครับและที่เห็น ลำสวยๆอยู่นี้ก็จะเป็นพวกนางรำนะครับ ใครที่บนบานศาลกล่าวไว้และได้ตามความประสงค์ก็สามารถนะครับ มาจ้างนางรำนะครับ ให้รำถวายได้นะครับ
มีของเรานะครับ เราตั้งใจมาขอพรกับพ่อปู่แล้ว เราก็ต้องมีเครื่องสักการะบูชาเข้าไปหาท่านไปขอพรท่าน ก็เรียนเชิญเลยนะครับ เดินตรงมานะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เครื่องสักการะบูชามานะครับ ส่วนญาติธรรมที่กลับออกมาแล้วนะครับ มีความประสงค์อยากจะปล่อยปลาให้อาหารปลาก็แวะได้นะครับ
ครับ และนี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ ว่าระหว่างที่เดินเข้าไปนะให้ลูบเกล็ดพญานาคไปด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ก็เชื่อกันว่าตรงนี้เป็นทางเข้าระหว่างโลกมนุษย์และวังบาดาลนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาค
เป็นหาง เมื่อกี้ไงข้างหน้าไงหัว แม่ถ่ายรูปไปแล้วนะ
ซึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายนะครับ ซึ่งมีอุณหภูมิที่แตกต่างจากบริเวณภายนอก
สองข้างทางยังเป็นป่าไม้สมบูรณ์มาก
เป็นกลิ่นดินไงลูก กลิ่นดินเวลาโดนน้ำโดนน้ำฝนมันก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ ไม่หายแล้ว
เปิดหน้าที่การงานการเงิน
ตบด้วย ต่อยแล้วต่อยนานยัง
เปิดความมั่งคั่ง
ต่อยนานยัง เพิ่งต่อย
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดณบัดนี้ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา
และเมื่อเราเดินเข้ามาประมาณ 50 เมตร
นาคาธิบด
เราก็จะพบีกับบริเวณลานพิธีที่
ศรีสุโธ
ทุกคนที่มาที่นี่มาทำการขอพร
วิสุทธิเทวา ปทุมานาค
เพื่อโชคลาภนะครับ
ี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ
การขอพรก็จะเป็นรอบๆไป
กายะวาจาจิตัง
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรกัน
อะหังวันทา ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิติปิโส โลกานาถัง พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิด แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดหน้าที่การงานการเงิน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดณบัดนี้ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง อะยังมหานาโค อิทธิมันติ ชุติมันโต อิมิเชกาเลนะ มหานาคา ปูเชมิ สาธุ ช่วงนี้เป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ทุกท่านได้มาบอกชื่อที่อยู่นามสกุลบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับว่าเราอยู่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรนะครับ ก็แจ้งแก่พ่อปู่แม่ย่าวันนี้ลูกหลานได้เดินทางมาก็เพื่อมาขอโชคขอพร มาขอโชคลาภมาขอพึ่งบุญพึ่งวาสนาพึ่งบารมี จากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้ลูกหลานต้องการให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแก่พ่อปู่แม่ย่าได้เลยนะครับช่วงนี้ช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแก่พ่อปู่แม่ย่าได้เลยนะครับ
สาธุ สาธุสิ สาธุก่อน ขอให้อะไร ขอให้เป็นอย่างนี้ พูดดังๆสิ มีความสุขความอะไรนะ โอเค ยกอันนี้ขึ้นสาธุ
ครับในเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการถวายเครื่องสักการะของเรานะครับเอามือจับเครื่องสักการะของเราได้เลยนะครับ แล้วกล่าวตามเลยนะครับ สาธุ ข้าแต่เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ วันนี้ลูกหลาน ได้น้อมนำมา เครื่องสักการะ ดอกไม้ธูปเทียน หมากพลูบุหรี่ พานบายศรีนาคราช พานบายศรีเปิดทรัพย์ พานบายศรีรับโชค พวงมาลัย พร้อมจตุปัจจัย พร้อมเครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพ่อปู่แม่ย่าจงรับ รับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ได้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย ให้เกิดเมตตามหานิยม เกิดความร่ำรวยโชคดี ในหน้าที่การงานการเงิน เกิดความเจริญรุ่งเรือง ในครอบครัวของลูกของหลาน การเดินทาง ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ ทุกๆประการ ตามที่ลูกหลาน ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ภายในเร็วๆวันนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 เสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็นำดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยพานบายศรีของเรานะครับ พร้อมจตุปัจจัยนะครับ ที่เราร่วมทำบุญกับพ่อปู่แม่ย่านะครับนำถวายท่านได้เลยครับ เราบนโต๊ะได้เลยนะครับ
ครับและเมื่อเราขอพรเสร็จเรียบร้อย เราเดินจากลานพิธีประมาณ 20 เมตร เราก็จะพบกับต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี
ครับ และนี่ก็เป็นบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อันนี้พี่น้อง อันนี้แผนก ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนมาถ่ายหนังไง มีกล้องคนหนึ่ง มีแผนกแบบ
แผนกถือของมีพัดลม เป็นแบบดาราท่านหนึ่ง
ดีนะที่ไม่มีใครถือไฟมาให้ด้วย ต่อไปนี้ซับเหงื่อตัวเอง
น้ำใสมาก เฮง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 รวยรวย อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ ที่ใช้คำว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่ ไม่เคยแห้งนะครับ
ไม่ได้ เขามีเหรียญ
ใส่เหรียญกัน
เงยหน้าขึ้น ตั้งเหรียญ บางคนตั้งแบงค์บางคนตั้งเหรียญ
ไปจับ